ไอ้สารวัตรเฮงซวยออกมานะ ไอ้สารวัตร
อะอะไรอะจำปา สารวัตรไม่อยู่
ไปบอกไอ้สารวัตรเลยนะ ฉันจำปาขอเจอตัวต่อตัว
แล้วเสื้อผ้าล่ะ
ไม่เกี่ยวเว้ย
ขออนุญาตครับ สารวัตรครับ มีเรื่องแล้วครับ
เรื่องอะไร
จำปาขอนัดเจอสารวัตร
ไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายไป
โอ้ยฉันจะเป็นลมนี่ฉันบอกให้ไปขอโทษนะไม่ได้ให้ไปหาเรื่อง
เราอย่าพูดกันเลยดีกว่าครับปูดว่าเรารีบไปกันเถอะ
ไปไปสิไปสิ
ไง สารวัตรฮากริบ เมื่อคืนเนี้ย หมดแรงเลยใช่ไหมล่ะ
คุณจะเอาไงเนี่ย
นายต้องออกไปจากที่นี่
เฮ้ยจำปา แล้วทำไมผมต้องเชื่อคุณด้วย
ก็นาย มันไม่ได้เรื่อง ขนาดฉันนี่ แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆยังจัดการอะไรไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับคนเลวๆนายจะไปทำอะไรมันได้ ใช่ไหมพวกเรา
ถ้าเกิดว่าคุณล้มผมได้ภายในสามนาที ผมก็จะไป
สามนาทีนานไปเปล่านาทีเดียวก็พอแล้ว นี่ และจำคำพูดตัวเองไว้ด้วยล่ะอย่าให้เหมือนคราวที่แล้วอีก พร้อมไหมสารวัตร
พร้อม
เฮ้ยโอ๊ย ไอ้สารวัตรบ้า
พี่จำปาเสียสาวคราวนี้แล้ววะ
พูดอะไรกันวะ
บ้านี่ไอ้ฉวยโอกาสปล่อยฉันมา
จะให้ปล่อยใช่ไหม เอาปล่อยแล้วนะ นี่แล้วจำไว้นะ คนอย่างผมเนี่ยใช้สมองในการปราบคนชั่วไม่ใช่ดีแต่ใช้กำลังอย่างคุณ ไปจ้ากลับสน
ไอ้สารวัตรแค่นี้ต้องชำระ ไอ้สารวัตรบ้าไอ้สารวัตรเฮงซวย คอยดูนะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้ แค่นี้ต้องชำระเรื่องเรามันต้องสะสาง ไอ้สารวัตรบ้า
นี่นี่นี่จำปา จะโกรธจะแค้นใครอ่ะทำไมต้องลงต้นไม้ด้วย ไหนบอกเป็นเกษตรกรรักต้นไม้กว่าชีวิตไง
ก็จะมาโกรธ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 นี่
เอ้านี่พ่อแล้วไปเตะไอ้อุ้นมันทำไมอะฮะ จำปาเรื่องมันก็แล้วไปแล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ตำบลเดียวกัน ให้มันจบจบไปเถอะนะ
ไม่ น้าปิ๋วก็รู้นี่ ถ้าใครทำจำปาเจ็บ มันจะต้องเจ็บกว่าจำปาสิบเท่า
<laughs> จ้า เอออย่างกับตัวเองเจ็บคนเดียวอ่ะ ตัวเองก็ทำเขาแสบน้อยสำไหล
น้าปิ๋ว จะเข้าข้างนี้นั่นอีกคนแล้วเหรอ
เปล่านะไม่ได้เข้าข้างนะแค่แบบอยาก
ไม่ต้องพูด จำปาไม่พร้อมจะฟัง
จำปา จำไว้นะ จำปาโตแล้ว และจำปาก็เป็นลูกสาวคนเดียวของพี่โพ พี่โพก็เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านหนองอีจิก ฉะนั้นเนี่ยเวลาจำปาทำอะไร ถ้าผิด เขาก็จะว่าถึงพ่อแม่ได้ แต่ถ้าถูกพ่อแม่ก็จะได้รับคำชม น้าพูดอย่างเงี้ยจำปาคงเข้าใจนะ
เห็นไหม ไอ้สารวัตรบ้าฉันโดนด่าอีกแล้ว สม นี่ ไงสมไหมฮะ
เลือกตั้งนายกอบต
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจิ๋วด้วยอะพ่อ
เกี่ยวสิวะ ก็ฉันจะให้แกลงสมัครรับเลือกตั้งนายก
เอ้ยไม่เอาอะพ่อจิ๋วไม่อยากเป็นนายกจิ๋วอยากเป็นพระเอกละครมากกว่าเป็นนายกมันเหนื่อยจะตายพ่อโอ้
อยากเป็นดาราเดี๋ยวก็โบกเลยฉันสั่งให้แกเป็นแกก็ต้องเป็น แกเป็นอะไรไม่ได้ทั้งนั้นถ้าฉันไม่ได้สั่ง
คุณจะไปบังคับลูกทำไม ลูกโตขนาดนี้แล้วนะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง
แม่พูดถูกต้องครับ
ไม่มีใครถูกทั้งนั้นแหละนอกจากฉัน พรุ่งนี้แกไปลงสมัครรับเลือกตั้งเลย เพราะถ้าแกได้เป็นนายกอบต ฉันจะได้ทำงานของฉันได้อย่างเต็มที่
จำปา
อ้าวอาเคือน มาแต่เช้าเลยมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มีดิข่าวดีด้วยนี่จดหมายจากทางราชการ
ก็ดีนี่จ๊ะ เลือกตั้งกันสักทีจะได้มีคนมาทำงานแทนพ่อเนาะ
เออใช่
แล้วใครลงสมัครอะจ๊ะ
ก็จำปาไง
เออเออก็ดีนะก็ให้จำปา เฮ้ย ก็ฉันนะดิ
เอ้าก็ใช่สิไม่งั้นอาจจะถอมให้อ่านทำไมเรา
<laughs> ตลกละอาอาตลกมากเลยหน้าอย่างฉันเนี่ยนะจะเป็นนายก
เฮ้ยนายกอบตเว้ยไม่ใช่นายกเฉยๆ
นายกไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละอาไม่เอาด้วยหรอกอานั่นแหละลงสมัคร
เฮ้ยอย่างอาเนี่ยนะเป็นได้เต็มที่ก็แค่รองนายก ไอการเป็นผู้นำคนเนี่ยนะจำปามันจะต้องเป็นคนที่แบบว่ามีการศึกษาดีๆมาทำอย่างเองอ่ะเออ
ไม่ได้ ไม่ไหวอ่ะฉันทำไม่ได้หรอกนะอาเลิกหว่านล้อมเหอะและอานั่นแหละลงสมัครนี่ฉันเป็นหัวคะแนนเอง
เฮ้ยแต่ว่ามัน
ไม่ต้องแต่เลยอาอ่ะรับไว้ มติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าฉันน่ะไม่ลงสมัคร ปิดประชุม
เด็กอะไรก็ไม่รู้ทั้งดื้อทั้งรั้นทั้งหัวแข็งพูดยังไงก็ไม่ยอมฟัง
โถเขาก็เหมือนพ่อเขานั่นแหละพี่เขื่อนพี่เขื่อนจำไม่ได้เหรอตอนที่พี่โพเนี่ยนะพี่เขื่อนเนี่ยก็ต้องไปขอร้องพี่โพให้สมัครแบบนี้นั่นแหละ
อืม เฮ้ย เวรของกรรมกรรมของเวร งานเนี้ยไอ้เขื่อนรับบทหนักอีกแน่
เอาเถอะนะพี่เขื่อนก็ถือว่าเห็นแก่ชาวบ้านแล้วกันเพราะว่าก็ไม่มีใครเหมาะสมเท่าจำปาอีกแล้วอะ
ใช่ เพราะว่านายกอบตของเราเนี่ยนะจะต้องเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่เกรงกลัวอิทธิพลของใครหน้าไหนทั้งนั้น และยังจะต้องเข้ากับชาวบ้านได้ดีอีกด้วย จริงไหมจ้าเมียจ๋า
จริงสิจ๊ะ
โอ้โห รสสตรอเบอรี่ซะด้วย โอ้โหทั้งแมวป่าทั้งแมวป่า นี่แล้วพี่เขื่อนจะต้องทำยังไงเนี่ยจำปามันถึงยอมลงสมัครอ่ะ
ก็ตือสิจ๊ะพี่เขื่อนเพราะว่าตือเท่านั้นแหละจ้ะ ที่จะครองโลก
โอ้โหมาฟังหัวใจพี่เขื่อนด้วย แต่ว่าถ้าเกิดไปตื้อแล้วเนี่ยนะมันไม่สำเร็จล่ะ
สำเร็จสิจ๊ะพี่เขื่อนเพราะว่าพี่เขื่อนของฉันน่ะ
อุ้ย
เก่งที่สุด
อุ๊ยนี่ ขนาดพี่เขื่อนเก่งขนาดนี้เนี่ยนะจนป่านนี้ยังไม่มีปัญญามีลูกกับเขาสักคนเลยอ่ะ
บ้า พี่เขื่อนก็ต้องพยายามสิจ๊ะเพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ย ลูกของเราอ่ะก็อยู่ที่นั่น
อุ้ย อุ้ยโหถ้าอย่างนั้นคืนนี้เนี่ยนะพี่เขื่อนว่านะเราก็ต้องลองพยายามกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
<laughs> โอ้โหแม่พยาบาล